สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafanค่ะ มาค่ะ มาเอ็ดสวนนำเอ้ย เอ็ดหมดมื้อละค่ะมื้อนี้ก็เลยถ่ายม่วนๆให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อมาเด้อ เอาตั้งกล้องซะก่อนเด้อ พรวนดินก่อนค่ะส่วนนี้ส่วนนี้ ตรงมุมนี้มุมน้อยของเอ้ยนี่อันนี้ มาเอ็ดไปนำกันค่ะ แดดมันออกอ่ะพอดีคักค่ะ พรวนดินตัดอันกิ่ง แต่งกิ่งอันกอไม้นำเนาะค่ะเนาะ ก็อันเอาหญ้าน้อยออกแด่นำ อันเพื่อมันเพิ่งเกิดใหม่เสียค่ะหญ้าอัน หญ้าน้อยๆเนี่ยค่ะ ก็หญ้าก็ดอกไม้นั่นล่ะค่ะมันอันเม็ดดอกไม้มันร่วงลงมันหลายโพดเอ้ยก็เลยบ่ได้เอา เอากระคุมาเสิร์ฟก่อน ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะมา แต่ว่าเอ้ยก็สิเอ็ดหมดมื้ออยู่เด้อค่ะมื้อนี้ ข้างนี่เอ้ยก็เอ็ดมาได้ครึ่งสวนแล้ว ทีแรกเอ้ยว่าสวนนี้เอ้ยน่ะเอ็ดมื้ออื่นวันนี้ก็เลยอัน มันละครึ่งนึงก็เอ้ยก็เลยจับมาอันนี้เลยค่ะทำไปนำกันเลย ทำไปแล้วมันก็เลยอันนี้ก็อันนี้ก็เกิดใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะนี่ ดอกไม้มันกำลังจะขึ้นเนี่ยค่ะนี่ ไปพรวนอันซี้ซั้วก็บ่ได้ค่ะก็ มีแต่เอามองหญ้าที่ว่ามันมีหญ้าหลายเอ้ยเอาออก หญ้าน้อยดอกจ้ะ มาส่ำนี้บ่ค่ะเนาะอย่าอันเหิงหลาย เพราะมันเป็นงานอันทำไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ งานทำไปจักหน่อยเอื้อยก็น่ะไปอัน หยุดกินข้าวเที่ยง แล้วก็เอื้อยก็น่ะเฮ็ดต่อค่ะ แต่ว่าเอื้อยน่ะทำให้มันแล้วก่อนหม้องนี้ เอ้าขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่ติดตามเบิ่งเอื้อยเด้อหวัดดีค่ะ อ้าว เอ้าคือกดบ่ลงซะ เบิ่งจ้า